ยังทัชใช้งานได้นะครับ แต่ว่ามีรอยแตกนะครับ สวัสดีครับจากร้าน MacUp นะครับ วันนี้เราก็จะมา พาดูวิธีการลอกเฉพาะกระจกจอนะครับ รุ่น iPhone 6 Plus นะครับตัวนี้ นะครับ ในกรณีกระจกแตกนะครับ สามารถลอกเฉพาะกระจกที่แตกออกได้นะครับ ตัวนี้นะครับ แตกนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ให้ดูว่า ยังทัชใช้งานได้นะครับ แต่ว่ามีรอยแตกนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มดูขั้นตอนการลอกเปลี่ยนเฉพาะกระจกกันได้เลยนะครับ โอเคครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ เป็นการ แกะกระจกที่แตกออกนะครับ ก็จะระวังนิดนึงนะครับ ตัวนี้จะใช้ความร้อนนะครับในการแกะ
โอเค
ในส่วนนี้ก็จะเป็นการใช้ลวดนะครับ เพื่อที่จะเอากระจก ออกนะครับผม โอเคครับ ก็ทัชใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ มาให้ดูนะครับ การทัชนะครับใช้งานได้นะครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจอยากลอกกระจกจอนะครับ ทางร้านมีบริการรับลอกนะครับ กระจกจอ iPhone iPad นะครับ ลอกได้ทุกรุ่นนะครับ ก็ทักเข้ามาสอบถามทาง inbox ก่อนก็ได้นะครับ หรือว่าโทรเข้ามาสอบถามก่อนก็ได้ คลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับ MacUp Studio ขอบคุณมากนะครับ